เมืองกระบี่ของเรานั้น แต่เดิม ตั้งแต่พศสองพันห้าร้อย เราก็จะมีตลาด ที่เป็นตลาดเช้า อยู่ที่บริเวณสะพานเจ้าฟ้า ซึ่งเป็นตลาดโต้รุ่งในปัจจุบัน หลังจากนั้นก็ได้ย้ายมาอยู่ที่ ถนนพัฒนา บริเวณปากทาง ที่เชื่อมกับถนนอุตกิจอยู่ตรงข้ามป้อม ตำรวจ เมืองกระบี่ ทีนี้มาในส่วนของปี สองพันห้าร้อยสิบสี่ ก็ได้มีการย้ายตลาดอีกครั้งหนึ่ง เป็นตลาดสดแห่งใหม่ อยู่ด้านหลังของโรงแรมเวียงทองสร้างเสร็จเมื่อปีพศสองพันห้าร้อยสิบสี่ แล้วก็ใช้กันมายาวนานทีเดียวครับ ที่ตลาดตรงนั้นเนี่ย มันมีสิ่งหนึ่งที่ เป็นความสัมพันธ์และเชื่อมโยงกับเรื่องของความสะอาดของเทศบาลเมืองกระบี่ของเรา ทุกครั้งทุกคราวที่มีการประกวดเมืองสะอาด ที่มีการประกวดกันทั่วประเทศ เมื่อก่อนนั้นโรงแรมมีไม่กี่โรงนะครับ คณะกรรมการก็จะมานอนที่โรงแรมเวียงทอง พอตื่นเช้าขึ้นมาเขาก็จะลงจากโรงแรมเวียงทองก็เดินไปด้านหลังแล้วก็ทะลุไปตลาดสด ของเทศบาลเมืองกระบี่ ก็จะเห็นสภาพของตลาดสด ซึ่งเป็นตลาดชั้นเดียว แล้วก็ มี อาคารเล็กๆอยู่ข้างๆ เป็นอาคารประกอบ ในช่วงเวลาดังกล่าวนั้นเนี่ยนะครับตลาดของเรานั้นเล็กมาก แต่ว่าคนก็ยังไม่มากนัก แต่ความสะอาดนี่ไม่ได้เลยครับ ในแผงของตัวตลาดสดเนี่ย มันจะว่าง เพราะคนจะไม่เข้าไปขายในตลาด เพราะอยู่รอบนอกขายบนถนน เพราะว่า มีแม่ค้าแม่ขายที่มาจากต่างพื้นที่เนี่ยจะมาจองพื้นที่อยู่ริมถนนเนี่ย ซึ่งอยู่นอกบริเวณตลาดนั้น เขาก็เลยย้ายออกจากตัวตลาดมาทั้งหมด ในตัวตลาดนั้นก็จะมีการขายเสื้อผ้าขายผ้าปาเต๊ะ ขายผ้าสรงนะครับ แล้วก็มีขายหมูสดบ้าง แต่ส่วนกุ้งหอยปูปลานั้นอยู่ข้างนอกทั้งหมด เมื่อคณะกรรมการเดินเข้าไปแล้วเห็นสภาพแล้วครับเราสอบตกทุกครั้งเลย ไม่ผ่านครับเรื่องความสะอาด จึงเป็นที่มาว่า เราเป็นเมืองท่องเที่ยวมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยยี่สิบแปด ถ้าตลาดยังมีลักษณะอย่างนั้นเนี่ย เราจะเมืองท่องเที่ยวไม่ได้ เราจะประกวดความสะอาดไม่ได้ ผมก็เลยคิดว่าในช่วงเวลาดังกล่าวนั้นเนี่ย เราควรจะมีตลาดสดแห่งใหม่ที่ทันสมัยใหญ่โต สามารถรองรับที่เป็นครัวน้ำมันได้ จึงได้มีการขอ กู้เงิน จากกองทุนพัฒนาเมืองโดยผ่านธนาคารออมสิน เป็นเงิน สี่สิบเจ็ด ล้านบาท เมื่อกู้เงินเสร็จแล้วนะครับ แบบนั้นเรียบร้อย พื้นที่ตรงนี้ครับเป็นพื้นที่ที่บริษัทสีผ่องโดยคุณชวน เป็นผู้เช่า พื้นที่ของวัดแก้วโกรวาราม เพื่อสร้างเป็นศูนย์การค้าสร้างเป็นอาคารพาณิชย์ พื้นที่ตรงนี้เจ็ดไร่ครึ่ง ผมก็ขอคุณชวนว่าผมขอพื้นที่ตรงนี้ครับ เพื่อสร้างเป็นตลาดสดของเทศบาลเมืองกระบี่ คุณชวนถามว่าจะเอากี่ไร่ ผมบอกเอาทั้งหมดแหละพื้นที่ตรงนี้ครับเจ็ดไร่ครึ่งคุณจะบอกอมใหญ่เกินไปหรือเปล่า แต่ก็รับเรื่องไว้ครับ คืนนั้นกลับไปแล้วเช้ามาก็บอกว่าตกลง แล้วให้ไปเช่าโดยตรงกับวัดแก้วโกรวาราม ทางบริษัทที่ผ่องก็จะตัดพื้นที่ตรงนี้เจ็ดไร่ครึ่ง ให้กับทางเทศบาลไปเช่าตรง เมื่อเป็นอย่างนั้นแล้วครับ ในปลายปี สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า ก็ได้เริ่มมีการก่อสร้าง อาคารหลังนี้ครับ และมาเสร็จในปี สองพัน ห้าร้อยสี่สิบหก และเปิดเมื่อเดือนพฤศจิกายน ทีนี้ในส่วนของตลาดสดเดิมนะครับ เรามีแม่ค้าอยู่ประมาณสองร้อยราย แล้วก็จะมีคนมาค้าขายอยู่ข้างนอกกันเต็มไปหมด เมื่อเราสร้างอาคารหลังนี้ขึ้นมาแล้ว เรามีแผงทั้งหมดเนี่ย หนึ่งพันห้าร้อย แผง ได้มีการประชุมกันหลายครั้งหลายคราว ครั้งหลังสุดครับ มีข้อตกลงกันว่า คนที่ต้องการที่จะมาอยู่ตลาดสดแห่งใหม่ที่นี่ มีอยู่สองร้อยกว่าราย ก็คือผู้ที่เป็นเจ้าของแผง ของแผงตลาดสดเดิม แล้วก็ผู้ที่ค้าขายอยู่ ในส่วนที่สองก็จะเป็นพวกที่สองก็คือผู้ที่เช่า พื้นที่ของรายที่เป็นเจ้าของ แล้วก็มี คนที่เป็นผู้ช่วยขายอีกนะครับ แล้วหลังสุดก็คือผู้ที่ต้องการที่จะมาค้าขาย ก็แบ่งเป็นสี่จำพวก เพราะฉะนั้นวันนั้นมีการประชุมกันที่โรงพยาบาลมหาราช ก็มีการจัดสรรปันส่วนจับสลากกัน และตลาดที่นี่ครับ เรามีการจัด พื้นที่ เป็นพื้นที่เป็นโซนต่างๆ เช่น ผักผลไม้ กุ้งหอยปูปลา อาหารสด รวมไปถึงเสื้อผ้า แล้วก็จะเป็นของฉ่ำ ซึ่งเราจัดไว้เป็นสัดส่วนหมดเลยครับ แล้วก็ที่สำคัญก็คือ เนื้อไม่ว่าจะเป็นเนื้อหมูหรือสุกรเนี่ยครับ หรือว่าเนื้อโคครับ เราก็จะไปไว้อยู่ในอาคาร ที่เป็นห้องปรับอากาศ เพราะตลาดสดแห่งนี้เมื่อมีการจับสลากกันเรียบร้อยแล้วครับ คนที่เข้ามาค้าขายอยู่ที่นี่ พื้นที่ของตลาดนั้นเราแบ่งไว้นะครับว่า พื้นที่ความกว้างหนึ่งเมตรลึกสองเมตรนั่นคือหนึ่งแผง เพราะคนที่ค้าขายอยู่เดิมบางคนมีอยู่สี่แผงก็ได้ไปสี่ สี่ล็อกนะครับ คนที่ต้องการสองล็อกเราก็จัดสรรปันส่วนไปให้ คนที่ค้าขายอยู่เดิมนะครับเป็นเจ้าของแผงเดิม เราคิดค่าแผงค่าเช่า เข้าครั้งแรกนั้นคือ สองพัน บาท ส่วนผู้ที่ต้องการนะครับก็คือจากผู้ที่ช่วยขายหรือคนที่มาเช่านั้น ก็แผงละ สามพันห้าร้อย บาท แล้วส่วนผู้ที่ประสงค์ ต้องการที่เข้ามาค้าขายโดยไม่มีการเกี่ยวข้องกับตลาดสดแต่เดิมนั้น เราคิดแผงละ ห้าพัน เพราะนั้นเป็นอย่างนี้แล้วครับทุกคนก็ได้รับการจัดสรรปันส่วนลงตัวครับ ก็ย้ายตลาดสด จากที่เดิมครับมาที่นี่เมื่อเดือนพฤศจิกายนปี สองพันห้าร้อยสี่สิบหก เมื่อเข้ามาตลาดตรงนี้แล้วครับโอ้มันมีความกว้างขวางสวยงามครับแต่นั้นคนยังน้อยอยู่ แต่ว่าสิ่งหนึ่งที่สำคัญก็คือว่าการที่เขาค้าขายอยู่ที่ตลาดเดิมนะครับ ความสะอาด การรักษาความสะอาดการจัดระเบียบต่างๆ เขายังเอา สิ่งที่อยู่ตรงนั้นแหละครับที่ปฏิบัติอยู่ตรงนั้นมาใช้ที่นี่ เพราะฉะนั้นตลาดเมื่อเปิดวันแรกครับ วันที่สองมาวันที่สามเนี่ยเหม็นทั้งตลาดเลยครับ ถามว่ามันเกิดอะไรขึ้น มาตรวจสอบปรากฏว่าในคูระบายน้ำในบ่อพัก คนที่ค้าขายกุ้งหอยปูปลามา แกะเนื้อหอยออกไปแล้วเอาเปลือกหอยทิ้งลงไปในท่อ ปลามะขูดเสร็จแล้วก็ทิ้งลงไปในท่อ สับปะรดทั้งลูกก็ยัดลงไปในท่อเพราะฉะนั้นมันก็อุดตันสามวันเน่าเลยครับ ก็ต้องมาจัดระเบียบใหม่บอกไม่ได้ถ้าทำอย่างนี้มันเป็นปัญหา เพราะฉะนั้นก็ได้จัดระเบียบมาตลอดการรักษาความสะอาดการจัดดูแลความเป็นระเบียบเรียบร้อย เรื่องการจอดรถนะครับทุกอย่างก็เราก็ทำมา จากการที่เราได้สร้างตลาดสดนี้มา ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด ครับ ก็ได้มีการประกวด เรื่องของ ตลาดสดน่าซื้อ และเรื่องของตลาดสดที่มีการจัดการที่ดี เรื่องของตลาดที่มีการแปลงสินทรัพย์เป็นทุน ก็ปรากฏว่าเราได้รับรางวัลติดต่อกัน สองถึงสาม ปีครับติดต่อเนื่องมา คือพ่อค้าแม่ขายที่นี่ครับขายของนี่ดีมากครับ ยกตัวอย่างเช่นของป้าหวานเนี่ยนะครับ ผมเดินไปที่ป้าหวานทุกคนเข้าคิวซื้อ ข้าวเหนียวที่อร่อยมากๆเลยครับ ผมบอกป้าหวานที่นี้ไม่รู้จะเอาเงินไปเก็บไว้ที่ไหน ป้าหวานร้องไห้เลยครับ ผมก็ตกใจอ้าวมันเกิดอะไรขึ้นนะป้าหวาน ป้าหวานก็เล่าให้ฟังว่าที่เห็นขายมากอย่างนี้เนี่ยเดี๋ยวจะมีคนมาเก็บ นะเป็นรายวันวันละแปดร้อยบาท อ๋อผมก็ถึงบางอ้อเลยว่าอ๋อถ้างั้นเงินก็คงจะไม่เหลือยังติดติดหนี้ติดสินอยู่ นี่ก็สอบถามไป ทุกแผงครับ แล้วก็เห็นคนที่ถือกระเป๋าแล้วก็เดินไปเก็บนะเป็นรายวันเนี่ยนะครับหลายรายทีเดียว ผมก็เลยคิดแก้ปัญหาตรงนี้ว่าถ้าเป็นอย่างนี้แล้วเนี่ยพ่อค้าแม่ขายเนี่ย คงจะไม่มีความสุขแน่นอนขายได้เท่าไหร่ก็ต้องจ่ายดอกเบี้ยไปทั้งหมดเพราะร้อยละสอง วันนี้ปัจจุบันนะครับเมื่อก่อนนะร้อยละยี่สิบต่อเดือนก็ยังหมุนไม่ทันพอมาตอนหลังเนี่ยร้อยละสองต่อวันนะยิ่งมีปัญหา ในช่วงเวลาดังกล่าวครับ ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด เนี่ย ผมก็ทำโครงการแปลงสินทรัพย์เป็นทุนก็คือแผงหนึ่งเนี่ยมันมีมูลค่าประมาณ สามหมื่น บาท ผมก็ว่าเอาอย่างนี้ ถ้าใครต้องการจะกู้เงิน เอาแผงเนี่ยครับประกัน ผมจะเป็นคนที่ค้ำประกันกับธนาคาร ยุคนั้นก็คือธนาคารนครหลวงไทย แผงละสามหมื่นนะวางเลยแล้วก็กู้เงินได้ พ่อค้าแม่ขายไปกู้เงินเอาแผงวางผมเป็นคนเซ็นค้ำประกัน หลังจากนั้นครับ เงินนอกระบบนั้นก็หายไปก็ใช้เงินของธนาคารดอกเบี้ยก็ถูกมากครับ แล้วก็ของป้าหวานเองเคยจ่ายอยู่วันละแปดร้อย เดือนหนึ่งจ่ายแปดร้อยเก้าสิบบาทป้าหวานก็ยิ้มได้สบายแล้วค้าขายก็ดีมีเงินเก็บละ นี่รายอื่นเช่นเดียวกันครับแต่ว่าด้วยความที่ไม่มีวินัย คนที่เคยจ่ายอยู่วันละแปดร้อย จ่ายเดือนละแปดร้อยเก้าสิบบาทไม่ยอมจ่ายครับก็เป็นปัญหาจนทั้งผมก็ไม่รู้เรื่องตอนนั้น สองปีถัดมาก็ปีสองพันห้าร้อยห้าสิบ ผมก็จะไปกู้เงินนะครับมีความจำเป็นต้องใช้เงินไปกู้เงินปรากฏเพื่อนผมเนี่ย คุณดำรง แก้วเหมือนนะครับก็บอกไม่ได้แล้วตอนนี้ติดเครดิตเครดิตบูโรนะครับผมตกใจไปติดตรงไหนเครดิตบูโรผมไม่เคยกู้เงิน บอกอ้าวก็ไปค้ำประกันพ่อค้าในตลาดสดมหาราชนั่นแหละเขาไม่จ่ายเงิน ก็เลยทำให้ผมก็ติด เครดิตบูโรไปด้วย ผมก็เลยจำเป็นนะครับว่ามันมีกี่รายนะครับรวมแล้วทั้งหมดเนี่ยแสนกว่าบาทผมจำเป็นต้องจ่ายเงินแสนกว่าบาทครับเพื่อล้างหนี้ตรงนั้นให้ผมนั้นมี กลับมาเป็นผู้ที่มีเครดิตเหมือนเดิมครับ นั่นคือปีที่เราได้เห็นนะครับว่าสิ่งต่างเหล่านี้ครับมันก็เป็นเรื่องราวของตลาดสดมหาราชแต่มีอยู่ครั้งหนึ่งครับ ตอนปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด เนี่ย พีพี เกาะลันตานะครับที่ต่างๆเนี่ย ในช่วงของฤดูกาลการท่องเที่ยวค้าขายดีมากครับ มีผู้คนมาซื้อจากภูเก็ตมาซื้อของที่นี่ทุกคนมาซื้อที่นี่แต่แม่ค้าพ่อค้านั้นขายให้เครดิตไป จนทั้งเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นวันหนึ่งก็คือในเดือนธันวาคมปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด เกิดเหตุการณ์สึนามิขึ้นนะครับในอันดามันเนี่ย ปรากฏว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยผู้คนล้มตาย พวกรีสอร์ทโรงแรมต่างๆนะเสียหายจากคลื่นยักษ์ที่พัดถมเข้ามา ปรากฏว่าคนเหล่านั้นที่ซื้อของไปจากตลาดสดมหาราชครับ ไม่มีเงินจ่าย พอไม่มีเงินจ่ายแล้วเนี่ยพ่อค้าแม่ค้าที่อยู่ที่นี่ก็พลอยมีปัญหาจากสึนามิไปด้วย เนื่องจากว่าบางคนซื้อสินค้าไปเป็นแสนแล้วครับ น้ำมาก็หนี้หายไปเลยครับแล้วก็ลูกหนี้บางคนก็ตายไปอย่างนี้เป็นต้น มีผลกระทบกับตลาดสดมหาราช แต่พอตอนหลังก็ดีขึ้นเป็นลำดับ จากการที่เราบอกว่ากระบี่เนี่ย เป็นเมืองท่องเที่ยว เราได้มีการคิดถึงเรื่องของการพัฒนาเมือง ทางด้านของเมืองคุณภาพก็คือ Q City เราพูดถึงเรื่องของ Clean City ก็คือเมืองที่สะอาด คนต้องสะอาดเพราะตลาดสดของเราครับต้องสะอาด แล้วคนต้องมีจิตใจงดงามก็คือพ่อค้าแม่ขาย ต้องมี ยิ้มแย้มแจ่มใสต้อนรับขับสู้เป็นอย่างดีครับ แล้วก็อีกตัวนึงก็คือว่าเรื่องของ Green City ก็คือเมืองสีเขียวอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติสิ่งแวดล้อม ตอนต่อไปผมจะเล่าเรื่องของ Green City เมื่อเราสะอาดแล้วเนี่ยขยะทั้งหมดที่มันเกิดขึ้นในเมืองครับ ว่าขยะเหล่านี้ไปไหน มันก็ต้องไปที่ฝังกลบของเทศบาล เมื่อฝังกลบอยู่ใต้ดินแล้วนะครับเป็นเวลานานมานั้นขยะเหล่านี้ครับมันก็เป็นปัญหาที่มันฝังอยู่ใต้ดินรอการย่อยสลาย สี่ร้อย ปี แต่ว่าผมได้แก้ปัญหาว่าทำยังไงให้ ขยะที่มันฝังอยู่ใต้ดินนั้นแหละครับมันต้องหมดไป เราก็ได้มีการสร้างโรงไฟฟ้าโดยใช้ขยะเป็นเชื้อเพลิงขยะค่อยๆหายจากบ่อขยะและขยะที่มันเกิดขึ้นจากท้องถิ่นต่างๆทั้งทั้งจังหวัดเลยครับก็เริ่มทยอยนะส่งเข้ามาในโรงไฟฟ้าขยะของเทศบาลเมืองกระบี่ ในส่วนของช่วงเวลา ห้า หก ปี เจ็ด ปีที่ผ่านมานั้น เราคงจะเห็นในเรื่องของดอกเบี้ยนอกระบบที่ตัวหนึ่งที่สำคัญก็คือ ร้อยละสองต่อวัน เดือนละ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ปีละ เจ็ดร้อยยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ผมเคยบอกแม่ค้าแม่ขายว่าอย่าไปใช้ดอกเบี้ยนอกระบบ เพราะมันจะทำให้บ้านครอบครัวแตกแยก เขาไม่เชื่อครับ สุดท้ายก็เกิดขึ้นจริงๆเพราะว่าการกู้เงินนั้นมากี่รายรายละห้าพันก็รับหมดเลยสุดท้ายแล้วจ่ายดอกเบี้ยไม่ทันต้องหนีครับ ครอบครัวก็แตกแยกเพราะวันนี้กับดอกเบี้ยนอกระบบอย่างนี้ก็ยังมีอยู่ เพราะฉะนั้นต้องให้ผู้ที่เกี่ยวข้องแก้ไขปัญหาอย่างไรตรงนี้ครับ มันก็จะทำให้พ่อค้าแม่ขายสามารถอยู่ได้อยู่ดีแล้วก็มีเงินเก็บด้วย เดี๋ยวผมจะพา ท่านผู้ชมนะครับไปดูว่า ในตลาดสดมหาราชเนี่ยนะครับ เรามีอะไรบ้างและมีโซนต่างๆที่แบ่งไว้ว่า โซนนี้โซนนี้โซนนี้เป็นอย่างไร เชิญติดตามดูครับ ในพื้นที่ของตลาดสดมหาราชเนี่ยนะครับ เป็นอาคารแฝด อาคารหลังแรกเป็นคอนกรีต จะมีที่จอดรถอยู่ด้านบนของชั้นที่สอง แล้วก็จะมีอาคารอีกอาคารหนึ่งเป็นอาคารชั้นเดียวตรงนี้บนพื้นที่เจ็ดไร่ครึ่ง แล้วก็มีถนนรอบ มีเรื่องของสุขอนามัยต่างๆมากมายพร้อมทั้งเราจะเห็นได้จะมีห้องละหมาดนะครับให้กับพี่น้องมุสลิมด้วย แล้วก็จะมีห้องน้ำห้องส้วมไว้คอยบริการ ในส่วนของตลาดสดมหาราชนั้นเราแบ่งพื้นที่เป็นโซนต่างๆที่ยืนตรงนี้ก็คือโซนอาหารและเครื่องดื่มซึ่งก็จะมี เครื่องดื่มมีอาหารมีข้าวต้มมีขนมต่างๆครับอย่างมากมายทีเดียวไว้รองรับกับผู้ที่มาที่นี่เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็จะเป็น เป็นสภากาแฟตอนเช้าของผู้คนที่มานั่งพูดคุยกันครับ นี่คือส่วนหนึ่งของตลาดสดมหาราช ครับสวัสดีเนาะ
ครับ
เอาที่พ่อเนี่ยนะอย่างละนะเออ อ่ากำลังพ่อก่อน ด้านนี้ก็จะเป็นโซนผลไม้ ซึ่งก็มีอยู่ทั้งตัวในตลาดและก็ตลาดรอบนอก ซึ่งก็หาซื้อผลไม้ได้ทุกชนิดตามฤดูกาล นี่ก็เป็นข้าวเหนียวม่วงน้ำดอกไม้อร่อยมากครับเจ้านี้ต้องมานะครับลองชิมดูนะครับ บายดีค่ะ อันนี้ก็เป็นผลไม้นะครับมีทั้งแอปเปิลมีมะม่วงมีส้ม มังคุดนะครับ มากมาย นี่ครับ ด้านนี้ก็จะเป็นขนมนะครับซึ่งมีหลากหลายทีเดียว ทั้งขนมสดขนมแห้งนะฮะ ขนมเค้กขนมปังมีพร้อมนะครับสวัสดีครับ สวัสดีครับ นี่อยู่คู่กับตลาดมาตลอดเลยนะครับตั้งแต่เปิดมาเลยนะข้าวยำอร่อยครับ งั้นขอมาสัก ห้าถุงเนาะ อ้าวไม่ต้องทอน อืมเอาไว้เป็นขวัญถุงเนาะ
ได้ค่ะ
ตรงนี้ก็จะเป็นโซนดอกไม้ ซึ่งเวลามี วันสำคัญ เช่นวันพระหรือการบวงสรวงเทพเจ้าการบวงสรวงก็ตามก็ต้องมาที่ตลาดสดมหาราชที่นี่ก็จะมีดอกไม้ไว้คอยบริการอย่างมากมายทีเดียวครับแล้วก็มีหลายรายหลายแผงด้วย อืมสวย
ขอบคุณนะคะ
ไม่ต้องทอนตรงนี้เป็นโซนของ ผักสดนะครับซึ่งเราจะต้มยำทำแกงต่างๆก็มาที่ครบเครื่องเลยครับ แต่เครื่องแกงไปซื้อข้างหลังนะครับ นี้ก็จะเป็นพวกของแห้งกระเทียมพริกไทยต่างๆนะครับที่จะนำไปทำกุ้งปรุงแกงต่างมาได้ที่โซนนี้ครับซึ่งก็มีเป็นล็อกนะมีอยู่ทั้งหมด สี่ห้าสิบ รายเดียวต้องการสิ่งเหล่านี้ครับมาที่นี่เลยอยู่ข้าง โซนของปลานะครับเป็นแถวแรกนะครับมาได้เลยครับที่นี่หลากหลายเลยสินค้า นี่ก็หลากหลายเลยครับ สินค้าต้องการ มีให้ ไว้คอยบริการกับพวกเราครับด้านหลังของตลาดสดมหาราชก็จะมีเครื่องแกงของสน ซึ่งตอนนี้กลิ่นหอมโชยเข้าจมูกดีมากเลยคิดถึงแม่บ้านที่นำเอาเครื่องแกงไปแกงให้ที่บ้าน โอ้ต้องเดี๋ยวต้องซื้อสักกิโลสองกิโลแล้วครับ แล้วก็ไปซื้อปลาแล้วก็ซื้อกุ้งนะครับเอาไปทำอาหารให้อร่อยครับ ถ้าพูดถ้าพูดถึงเรื่องแกงแล้วเนี่ยครับมันต้องมาเข้ากับกะทิ น้ำกะทิ ที่คั้นสดๆจากมะพร้าวที่แก่จัดนะครับ ก็จะได้รสชาติความมันของน้ำกะทิ ก็จะทำให้เครื่องแกงนั้นเนี่ยครับอร่อยแล้วก็น่ารับประทานวันนี้เรามาที่น้องต้อยกะทิสดอยู่ด้านหลังของตลาดสดมหาราชมะพร้าวที่แกะแล้วครับมาเป็นเนื้อมะพร้าว การจะคั้นนั้นเนี่ยนะครับก็คิดจากเนื้อมะพร้าวชั่งเป็นกิโล และนี่ก็เป็นโซนขายไก่ชำแหละนะครับ ซึ่งเป็นไก่ฮาลาล ก็มีการจำหน่ายมีการเชือดโดยพี่น้องมุสลิม นี่ก็จะเป็นโซนกุ้งหอยปูปลา นี่ก็เป็นปลากระพงขาว ถ้าลักษณะที่มีเชือกร้อยอย่างนี้ ก็หมายถึงว่าเป็นการ มีชาวบ้านไปตกปลามาเอง แล้วก็นำมาขายที่ตลาดสดมหาราชนี้สดมากๆครับ เพิ่งจะได้มาเมื่อเช้านี้เอง วันนี้เราคงจะเห็นนะครับว่าเวลาตอนนี้มัน สิบนาฬิกาสิบนาที ตลาดของเราครับ เรียกว่าตลาดสายหยุด ปัจจุบันนี้ให้บริการตั้งแต่ประมาณตีสอง จนทั้งถึง สี่โมงเช้าตลาดเริ่มวาย แล้วก็พ่อค้าแม่ขายก็จะไปขายต่อที่ตลาดแห่งอื่นต่อไปครับ วันนี้กุ้งตัวใหญ่หน่อยไซส์ใหญ่ครับ กิโลละสองร้อยแปดสิบ สองร้อยหกสิบ สองร้อยสามสิบแล้วแต่จะเลือกครับ ปลาตอนนี้ครับมันมีอยู่หลาย หลายชนิดทีเดียวครับ ข้างล่างเนี่ยเป็นปลาหนามใหญ่แต่ชาวบ้านเขาเรียกว่าลูทู ลูทูใช่ไหม ลูทูนะ ไอ้นี่นะ อังโกย อังโกยปลามงปลามงปลามงนะครับ นี่คือปูม้าครับปูม้า อ่า ลูกเท่าไรวะเนี่ยสามร้อยห้าสิบสองร้อยห้าสิบ ปลาทรายอันนี้ ไปแกงพริกอร่อยมาก ถ้าตัวเล็กกว่านี้หน่อยก็ทอดขมิ้นสุดยอดครับ จระเม็ด จระเม็ด สีกุล บ้านเราเรียกว่าเซ็กละ ตอนนั้นพาไปดูตลาดกิมหยงพาแม่ค้านี่แหละไปดู ดูวิธีการจัดตลาดของเขาว่าการจัดวางสินค้านี่วางยังไงให้คนเขาสนใจน่าซื้อนั่นแหละก็ได้จากตรงนั้นมาพัฒนา โซนนี้ก็จะเป็นโซนของเสื้อผ้า เราคงจะเห็นนะครับว่าก็จะมีเสื้อผ้าของผู้ใหญ่ของเด็กนะครับ แล้วก็มีหลายสิ่งหลายอย่าง ที่อยู่ในโซนนี้ วันนี้ถ้าอยากจะได้เสื้อผ้าดีๆราคาไม่แพงครับก็มาที่นี่แล้วก็ตามฤดูกาลด้วยนะครับจะมี ในช่วงสงกรานต์ก็จะมีเสื้อผ้าเสื้อไว้ใส่ในสงกรานต์หรือจะมีในช่วงของฮาริฮายอเนี่ยครับก็มีเสื้อผ้าและมีผ้าคลุมสำหรับที่จะคลุมฮิญาบใช่ไหมครับ ไว้ให้บริการด้วยเพราะฉะนั้นผ้าปะเต๊ะ ราคาไม่แพงสวยด้วยครับต้องมาที่นี่ครับตลาดสดมหาราชครับ จะดำอนามันแตงโมกระบี่นะครับจะซื้อแตงโมมาที่นี่ตอนเย็นนะคะใหญ่ไหม ติดติดซอง อันนี้อันนี้เลิกเที่ยงวันเลิกเที่ยงวันอันนี้ก็เป็นลิฟต์ ที่ให้การบริการในการจะขึ้นไปที่ ลานจอดรถบนชั้นที่สอง มีอยู่สองตัวครับการขึ้นลง แต่ว่าถามเห็นบอกว่า ไม่ได้ใช้มา สองสามปีแล้ว เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็เป็นปัญหาว่า ลิฟต์ก็เป็นส่วนหนึ่ง ของการให้การบริการแก่พี่น้องประชาชนผู้มาซื้อสินค้าที่นี่เพราะเรื่องนี้นั้นก็ถือว่ายังขาดนะในสิ่งที่เป็นสิ่งอำนวยความสะดวกครับมันเป็นยังไงนะตรงนี้
ไฟมันขาดมันตกบ่อย
ไฟตกบ่อย
อ่าไฟตกบ่อยแล้วมันขาด
นอกจากลิฟต์เมื่อสักครู่แล้วนะครับที่มีอยู่สองตัว วันนี้ทางเดินขึ้นไปชั้นที่สองเนี่ยก็มีอยู่สองด้านด้านนี้คือด้านทิศของทิศตะวันออก แล้วก็ไปทางด้านของท้ายตลาดคือทิศตะวันตก เพราะฉะนั้นการเดินขึ้นไปเนี่ยถ้าคนซื้อสินค้าเยอะๆนะครับก็เดินขึ้นลำบากยิ่งผู้สูงอายุแล้วเนี่ยก็มีปัญหา แต่ว่าด้านหลังเนี่ยอาจจะ มี การสร้างเป็นลานชานพักนะครับก็อาจจะขึ้นได้ง่ายหน่อยเพราะฉะนั้นอย่างไรก็ตามเนี่ยคิดว่าตลาดสดมหาราชนั้นเนี่ยต้อง มาแก้ไขปรับปรุงนะครับให้ให้อยู่ในสภาพเดิมที่มีความสวยงามสะดวกสะอาดนะครับและก็ปลอดภัย อันนี้ก็จะเป็นลาน เป็นลานจอดรถ บน ชั้นที่สองของตลาดสดมหาราช ยามเย็นพื้นที่ บนตลาดสดมหาราช เราก็มีลานแอโรบิก ของเทศบาลเมืองกระบี่นะครับ ให้ บริการ แล้วก็มีสมาชิก มาใช้บริการเยอะครับ ตรงนี้ก็จะเป็น เวทีของแอโรบิก ผู้นำเต้นก็จะอยู่ข้างบน แล้วก็เป็นเวทีที่เราเห็นนี่นะครับ แต่วันนี้ ก็ ตัว ที่ปิดเวทีก็ชำรุดไปแล้ว ตอนช่วงเย็นนะครับไม่ได้ใช้ประโยชน์อะไรที่นี่ก็จะโล่งทั้งหมด ก็ใช้เป็นที่เต้นแอโรบิกออกกำลังกายครับ นี่ก็คือเรื่องราวดีๆของครัวน้ำมันตลาดสดมหาราช ซึ่งเปิดทำการมาตั้งแต่ปีเดือนพฤศจิกายนปี สองพันห้าร้อยสี่สิบหก เป็นเวลา อีกไม่กี่เดือนครบ ยี่สิบ ปีแล้วนะครับ จากตลาดเดิมที่อยู่หลังโรงแรมเมืองทอง เป็นตลาดเล็กๆนะครับ แล้วก็มีผู้คนมาใช้บริการไม่มากนักแต่ว่าความสะอาดไม่ได้เลยครับแย่เลยครับ มาที่นี่วันนี้เรามีอาคารสองอาคาร เป็นสองชั้นหนึ่งอาคารแล้วก็หนึ่งชั้นหนึ่งอาคาร มันรวมแล้วทั้งหมด หนึ่งพันห้าร้อย แผง วันนี้ตลาดสดมหาราชนั้นก็ยังให้การบริการอยู่ถึงแม้ว่าทางพ่อค้าแม่ขายก็อาจจะบ่นเล็กน้อยนะครับว่า ยังยังขาดผู้คนที่เข้ามาจับจ่ายใช้สอยเนื่องจากว่าช่วงนี้มันเป็นช่วงหน้าโลแล้ว อีกประการหนึ่งก็ยังมีสิ่งที่ยังมีปัญหาของความบกพร่องของตลาดนะครับก็อยากจะให้ทางฝ่ายบริหารช่วยมาดูไม่ว่าจะเป็นเรื่องของความสะอาดเรื่องของการจัดระเบียบความเป็นระเบียบเรียบร้อยนะครับ แล้วก็ในเรื่องของสิ่งที่มันชำรุดไปแล้วบ้างหลายรายเขาก็บอกมาครับว่าช่วยทำให้หน่อยนะครับ ในสิ่งที่เราเห็นอยู่นี้นั้นก็คือจะเป็นส่วนหนึ่งที่เราบอกว่าจากตลาดสดเดิม ซึ่งมีวิถีชีวิตของชุมชนที่นี่ของตลาดนั้นก็คือตลาดสายหยุด ตลาดสดมหาราช เปิดบริการตั้งแต่ตีสองเศษๆนะครับแล้วก็จะมาปิดอีกทีหนึ่งก็คือประมาณก่อนเที่ยงวันนี้ครับถ้าอยากจะได้กุ้งหอยปูปลาอยากจะได้ผักสดอยากจะได้ผลไม้ อยากได้ดอกไม้หรืออาจจะเป็นของชำต่างๆรวมถึงเสื้อผ้านะครับมาได้ที่นี่เพราะฉะนั้นวันนี้ ตลาดสดมหาราชครัวมหาราชครัวน้ำมันของเราก็ยังคอย ให้ท่านมาใช้บริการอยู่นะครับอย่าลืมครับ ติดตามทางเพจธีรติศักดิ์ปู่เก้าล้วนกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับขอบพระคุณอย่างยิ่งขอมี ความสุขเกิดขึ้นกับทุกท่านทุกคนนะครับสวัสดีครับ